สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องช่างพงปืนยิงปลาผายิงหนูทุกท่าน วันนี้ก็จะมารีวิวตัวปืนยิงปลาตัวใหม่นะครับ มาวันนี้มาแนะนำหกรุ่นนะครับผม ช่องทางการติดต่อก็ตามที่ตรง ขึ้นให้ตรงหน้าจอนี่เลยนะครับ อ่ารุ่นแรกกันเลยนะครับ ตัวนี้ท้ายสีดำตัวนี้ เอฟ เอ็กซ์ หก นะครับผม ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ราคารวมค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทาง ถ้าเป็นท้ายสีไม้ เอฟ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ ราคาเดียวกันนะครับ หนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทาง เป็นไกสแตนเลสนะครับ เป็นไกตัวใหม่ เป็นไกปืนหนังสติ๊กด้วย แล้วก็จะขึ้นสายง่ายครับ มี safe นะครับ หนังสติ๊กได้ เป็นปีกอลูมิเนียมนะครับ ปีกอลูมิเนียม สามสิบห้า เซนนะครับ ใส่ยางได้สองแบบนะครับ เอฟ เอ็กซ์ หก เอฟ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ ส่วนถ้าท้ายยาวขึ้นนะครับผมก็จะเป็น เอฟ เอ็กซ์ สิบเอ็ด เอฟ เอ็กซ์ สิบสอง นะครับ รุ่นนี้ เดี๋ยวผมใส่รูปไว้ตรง ในคลิปให้ดูนะครับผม มีสาย พี อี แถมไป สี่สิบ เมตรนะครับ หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์ ส่วนรุ่นนี้ก็เป็น เอฟ เอ็กซ์ สิบสาม เอฟ เอ็กซ์ สิบสี่ นะครับ รางเดียวกันนะครับ รุ่นเดียวกันต่างแค่ต่างแค่รูปแบบของพานท้ายนะครับ ไกสแตนเลสมี safe นะครับผมแถมลูกไปสองลูกนะครับ ลูกยิงปลา สามารถเป็นปืนอย่างยิงหนังสติ๊กได้นะครับ ถ้าอยากได้ปีกยาวก็สามารถเพิ่มได้นะครับ เพิ่มปีกยาวเพิ่มอีก สองร้อยนะครับ เป็นปีกอลูมิเนียมนะครับ เป็นอลูมิเนียมแอลลอยนะครับผม ยางเราจะใส่แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะใส่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ช่างลองยิงให้ดูนะครับ ไล่รุ่นอีกทีนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ เอฟ เอ็กซ์ หก หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เอฟ เอ็กซ์ เจ็ด ก็ราคาเดียวกันนะครับ ตัว เอฟ เอ็กซ์ สิบเอ็ด ตัว เอฟ เอ็กซ์ สิบสอง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทาง ตัวนี้เหมือนกันครับ ตัว สิบสาม สิบสี่ ก็เหมือนกันครับ ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหมือนกันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวลอง test ให้ดูนะครับผม มาดูวิธีการมัดลูกก่อนนะครับ เวลา มัดลูกยิงปลานะครับ นะครับ ทำทำปลายเชือกให้เป็นบ่วงลักษณะนี้นะครับ เป็นบ่วงลักษณะนี้แล้วก็ ตรงลูกนะครับ สำหรับท่านที่ยังใช้ไม่เป็นนะครับ ทำเป็นบ่วงลักษณะนี้เพราะว่าตรงท้าย ลูกมันจะมีร่องอยู่นะครับ แค่นี้ครับ อืมเพื่อให้ถอดได้ง่ายนะครับ เวลายิงปลาเสร็จเวลาเรายิงปลาแล้วก็ถอดง่าย นี่แค่นี้ครับผม โอเคเดี๋ยวให้ช่างเทสให้ดูครับผม
เอาสิว่า
อ่าหนังสติ๊กก็สามารถใส่ได้นะครับ อ่าปีกใส่ง่ายๆเลยยิงหนังสติ๊กได้ แต่ชุดหนังสติ๊กไม่มีแถบไปนะครับผมสั่งเป็นอุปกรณ์เสริมไปได้นะครับ ใส่ลักษณะนี้ จะมีที่ล็อกกันใส่ง่ายๆครับผม จะมีจุดล็อกปรับได้ ซ้ายสุดนะครับตัวซ้าย อ๋อ ถือว่าใกล้เคียง โอเคอ่ะลองยิงลูกยิงปลาเลยนะครับผม ตัวท้ายยาวก็ได้ท้ายท่านท้ายยาวเหมือนกันนะครับรางแปดสิบเซนเหมือนกัน แบบไซส์มินินะครับ ตัวนี้จะง่ายตอนเวลาใส่ลูกนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราใส่ลูก เวลาใส่ลูกปกติมันจะใส่ลูกยากนะครับ อืมตัวนี้เราดันมาอย่างนี้ แล้วก็กดตัวนี้เลยนะครับอ่าจะขึ้นลูกง่ายนะครับ ตัวไหน
ขวา
ฮะ
ขวา
ขวามือเนาะ
อืม
อ่าข้ามนิดนึง อ๋อข้ามนิดนึงนะครับ วิธีไปตรงอยู่แต่ข้าม อืม เดี๋ยวได้
ซ้าย
ขวาเก่าปุ่มเก่า ตัวเดิม โอเคอันนี้โอเค โดนท้องนะครับ สูงต่ำเราต้องไปหาระยะอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวนะ ตัวเดิม มุมเดิมเลย โอ้คือคามไก่เทวนะ
โอ้ขามเป็นคืบ
ฮะ คือคามไก่เทวนะ
ครับ บนหัวกระดาษ
นี่ก็จะข้ามไก่เลย
เอาอันนี้ของก้อมยุ่งกันยิ่งบุ้งเบิด
เอาใหม่ อืม
ตัวนี้ก็ข้ามไก่เถอะวะ
อ่าอีกทีหนึ่ง
ตัวเดิม
ทำไมเนี่ยไหม
ตัวใหม่ก็ได้ตัวซ้ายมือ
เออ
โอเคอย่างนี้ได้ ครับ ต้องฝึกซ้อมยิงนะครับผม ส่วนระยะความสูงต่ำ ลองอีกที ตรงท้ายสั้นเออท้ายสั้นแบบยกยิงนะครับตัวนี้แต่ยกยิง อ่าแล้วผู้จัดการนี่ ตัวนี้น้อยเพิ่นบ่กินเพิ่นว่าเพิ่นน้อยเพิ่นต้องยิงปลาบึก รุ่นห้าสิบโล มันจังสิยิงทึก <laughs>
มันเป้าน้อยเด้อ
อ่า ใส่แว่นคือเดี๋ยววะ
เป็นมืออ่อนเลย
ยิงถือตัวใด
สายสุดสายสุด
ซ้ายสุดวะ เอาตัวเดียวกันเนี่ยตัวขวาเนี่ยใส่มองเก้าเลย
ซ้ายนี่ละเอาซ้ายนี่ละ
ฮะ
ซ้าย
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ ซ้ายบ่เดี๋ยวได้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว สู้ไก่พวกมันเดี๋ยวได้ เอา โอ้
สันหลัง
สันหลังครับพี่น้อง โอเคครับผม สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ทีมงานเป้าสะอาดครับผม
คนลูกไม่บัน
เดี๋ยวเดินไปดูเข้าเข้าก่อนนะครับไปดูใกล้ๆกัน โอ้ยังไปอีตู้เลยไม่ได้ปลูกไปอีตู้เลย ลืมลืมลืม โอ้โอเคเลยผ่านผ่าน นะครับ โอเคครับผม